สวัสดีครับ ผมไบร์ทจาก Asayhi Channel ครับ วันนี้มารีวิว Silicon Power PX10 นะครับ มันคือ Portable SSD แบบ External นะครับ เป็น Portable ที่ขนาดเล็กเบาพกง่าย วันนี้มารีวิวกับงาน Video Production ปลดล็อกพลังของ ProRes นะครับ เอาไว้ใช้พกพาตัดต่อวิดีโอไปได้ทุกที่ Backup งานด้วยแล้วก็ render งานด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้คือ External SSD นะครับ ที่เล็กแล้วก็บางเบาที่สุดเลยนะครับ เจ้าที่ผมเคยใช้มาเลย คือมันได้รางวัล Red Dot Award Design Winner ในปี 2024 นะครับ ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ย หนาแค่ 1 เซนนะครับ 1 เซนเท่านั้นนะครับ ยาว 10.3 เซนติเมตรนะครับ กว้างเนี่ย 3.3 เซนติเมตรนี่ หนาแค่เซนเดียว เบาจัดเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือ 33 กรัมเท่านั้น วัสดุเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ เป็นเหมือน unibody เลยนะครับ ก็คือดูเหมือนจะแกะไม่ได้ แต่ว่ามันก็จะมีร่องๆอยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ยเป็นขนาด2เทราไบต์นะครับ นี่ PX10 2 เทราไบต์มีพอร์ต USB แค่นี้ จบ ตรงนี้สกรีน SP PX10 Portable SSD วัสดุผิวดูดี ผิวด้านนะ เจ้าตัวนี้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,999 บาทนะครับ ช่วงลดบางทีอาจจะมีเหลือ 6,399 บาทบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ประกัน 3 ปีนะครับ ถ้าผมลองเคาะดูเนี่ย เจ้าตัวนี้คือข้างนอกเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะผิวด้านอย่างที่ทำให้ดูนะครับ ผิวด้านๆเป็นอลู มี 2 สีนะ Pink กับ Black ซึ่งตัวนี้ที่ผมได้มาเป็น Black ตรงนี้ด้านข้างนะครับเขาสกรีนมาให้ด้วยไม่รู้ว่าอ่านออกหรือเปล่า Memory is personal เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับอ่ะสไตล์ของ SSD อยู่แล้วคือสามารถตกกระแทกกันกระแทกได้นะครับ ไม่ได้เหมือนฮาร์ดดิสก์จานหมุน สบายๆ speed เจ้าตัวนี้มันคือ 1050 เมกต่อวิใช่ไหมครับ ก็คือประมาณ 1 กิกต่อวิ แปลว่าถ้าเกิดว่าวิดีโอขนาด 10 กิกเนี่ยจะใช้เวลา transfer เนี่ยไม่ถึง 10 วินาที หรือโดยประมาณนะ ในกล่องนะครับจะมีเจ้าตัวนี้มาให้นะครับ แล้วก็จะแถมสาย USB คุณภาพมาให้ด้วยนะครับ สายสั้นๆ USB 3.2 Gen 2 นะครับ ตรงนี้สกรีนว่า SP เห็นไหมสกรีนว่า SP ทั้งคู่เลย 3.2 Gen 2 นะครับ เป็นสายถักสวยเลย สีดำหนา สายส่งข้อมูลอย่างดี สายรองรับการชาร์จ PD นะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลเต็ม 10 gig per sec เลยนะครับ ต่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้เล็กๆ เขาบอกว่าตัวนี้ผ่านมาตรฐานของสหรัฐนะครับ Military Standard นะครับ ทนทานการกระแทก
เห็นผมโยนให้ดูตะกี้นะครับ ตัวอุปกรณ์ป้องกันการตกตามมาตรฐานของกองทัพสหรัฐเนี่ยสูงถึง 1.2 เมตรเลยนะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะระวังแล้วก็ไม่ทำอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ตกกันนะครับ สามารถให้การป้องกันได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยเมื่อเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าโยนเล่นนะครับ ถึงจะไม่สร้างความเสียหายร้ายแรงนะครับ ขนาดเล็กเบาพกพาสะดวกนะครับ ระบายความร้อนได้ดี เพราะว่าตัวเครื่องมันเป็นอลูมิเนียมนะ
หัวใจสำคัญของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือในงาน video production เนี่ย ผมจะมีกล้องอยู่ตัวหนึ่งคือ Panasonic Lumix GH6 ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี iPhone 15 Pro เจ้าตัวนี้มันสามารถปลดล็อกความสามารถของกล้องวิดีโอ 2 ตัวนี้ได้ คือสามารถถ่าย ProRes ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น GH6 มันสามารถถ่ายที่ 5.7K 422 10 บิต ProRes นะครับ ได้ProRes HQ เลยนะ แต่เจ้าตัวเนี้ยมันเป็นกล้องที่ถ้าเกิดว่าเป็น format ความละเอียดสูง มันจะต้องบันทึกผ่าน SSD เพราะต้องใช้ storage ที่มี speed สูง คือความละเอียดสูงๆ ไฟล์วิดีโอหนักๆอ่ะบันทึกผ่าน UHS 2 เนี่ยไม่ได้นะครับ มันจะต้องเป็นตัวที่มันแรงกว่านั้นนะครับ GH6 รองรับการบันทึกผ่าน SSD external ในระดับ ProRes นะ แล้วก็ Apple iPhone 15 Pro นะครับ สามารถบันทึกผ่าน ProRes ได้นะครับ ที่ 60 เฟรม 4K 60 ซึ่งบันทึกผ่าน Flash Memory ในตัวเนี่ยยังไม่เร็วพอด้วยซ้ำ จะต้องผ่าน External SSD ผ่าน USB Type C นะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปดูการทดสอบกันทีละเรื่อง เริ่มจากงาน basic ก่อนนะครับ ผมเสียบ USB Type C นะครับ เข้าไปที่โน้ตบุ๊กนะครับ ที่พอร์ต USB Type C High Speed นะครับปึ๊บ แค่นี้ก่อน เข้า This PC ครับ ไดที่ขึ้นมานะครับ ผมตั้งชื่อไว้ว่า PX10 นะครับ ขนาด2เทราไบต์ก็คือเหลือ 1.81 เทราไบต์ตรงนี้นะโล่งๆนะครับ ผม format นะครับ เป็น NTFS นะครับ นี่ NTFS นะครับ 1.81 เทราไบต์นะ Quick Format นะครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ข้างในนี้ก็โล่งๆนะครับ ทีนี้ทดสอบอย่างแรกนะครับ คือโน้ตบุ๊กตัวนี้ผมเป็น SSD อยู่แล้วนะครับ ผมจะลองก๊อปไฟล์วิดีโอเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมมีไฟล์วิดีโอรีวิวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เก้าอี้ Lunio อยู่ 1 ตัวนะครับ แล้วก็มีไฟล์ร้อง cover นะครับ เลือดกรุ๊ป B วิดีโอ 4K ของ S5 Mark II นะครับ ผมลองก๊อป 23 กิกก่อนตัวนี้ ตัวนี้ขนาด 23 กิกนะครับ Copy ขึ้น SSD ดู speed วาง ปั๊บ speed ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 659 เมกต่อวินะครับ659 เมกต่อวิ อันนี้ก็ถือว่าเป็น speed ที่สูงนะครับ speed ตามที่เขาบอกเนี่ยก็คือ 1050/850 เมกต่อวินะครับแต่นั่นคือ speed ที่สูงสุดนะครับ ตอนใช้จริงผมได้เท่านี้ให้ดูกันเต็มๆเลยนะ แล้วก็วิ่งนิ่งๆนะครับ ไม่ได้เป็นการ drop speed แบบขึ้นขึ้นลงลงยึกยักเป็นฟันปลาแต่อย่างใดนะครับ วิ่งนิ่งๆ 600 กว่าเมกต่อวิเลย ก็สบายๆนะครับ ไหลไป ลองก๊อปอีกอันหนึ่ง อันนี้ขนาด property ดู 35.6 กิกนะครับปุ๊บ copy ก๊อปลง วางปุ๊บ อันนี้ก็ 600 กว่าเมกเหมือนกันนะครับ ใช้เวลา 45 วินะครับ 31 กิกเนี่ย ผมว่าหัวใจสำคัญเนี่ยที่ผมชอบมากเลยก็คือมันนิ่งมากนะครับ มันไม่มีขึ้นไม่มีลงเลยกึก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  SSD บางตัวนะครับ speed ต้นมานะครับ speed ปลายไหล drop ออกไปเลยนะครับ อันนี้แบบนิ่ง ๆ เลย เวลา speed มันมานิ่ง ๆ แบบนี้มันกะเวลาได้ มันทำงานสบายใจนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเวลา 45 วิเท่านี้ ทีนี้ผมลบไฟล์ 2 ไฟล์นี้ออกจากหน้าจอปึ๊บ ผมก๊อปจาก SSD PX10 ตัวนี้นะครับ ลงบ้างนะครับ สมมติเลือดกรุ๊ป B ขนาด 23 กิกไอตัวนี้ 35 กิกนะ ไอข้างบน 23 กิก วาง speed ที่เอาลง SSD นะครับ ลงคอมพิวเตอร์เนี่ย 900 กว่าเมกนะครับ 900 กว่าเมก เฮ้ย อ่ะ อันนี้ถือว่าใกล้เคียงสเปค อันนี้เรียกว่า speed read ซึ่งในเจ้า speed ของ USB 3.2 Gen 2 พอร์ตนี้นะครับ ได้ 800-900 เมกประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าประสิทธิภาพดีมากครับ ได้ประมาณนี้นะ read นี่เรียกว่าใกล้เคียง speed write เนี่ยตกไปเหลืออยู่ประมาณ 600 อีกไฟล์หนึ่งLunio ปั๊บ วาง เนี่ยใกล้เคียงเลยนะครับ 915 เมก 917 เมก 930 เมกต่อวินะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ วิ่งนิ่ง ๆ ตรง ๆ เลย คือไม่เป็นฟันปลา ไม่ขึ้นไม่ลง จบแป๊บเดียวเสร็จนะครับ อ่ะ ทีนี้ ผมลบไฟล์ทั้งหมดออกจากไอตัว PX10 ตัวนี้ก่อนนะครับปึ๊บ แล้วก็ลองทดสอบด้วยโปรแกรมมาตรฐานที่เขาใช้ทดสอบกัน โปรแกรมที่จะใช้ทดสอบนะครับ ชื่อ ASSSD นะครับ โปรแกรมคลาสสิกเลย แล้วก็เลือกไดก่อนนะครับ SP PX10 ตัวนี้นะครับ ลองที่ขนาด1กิกนะครับ แล้วก็ สตาร์ทดู จริงๆไอ้โปรแกรมแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าแต่ละค่าเนี่ยมันทำงานยังไงทดสอบอะไรเบื้องหลังกันยังไงนะครับ รู้แต่ว่าตรงนี้ read ตรงนี้ write นะครับ sequence เนี่ยก็ทดสอบ copy ไฟล์เป็น sequence เนี่ย read ได้ 900 นะครับ write ได้ 851 เมกต่อวินะครับ แล้วก็จะมีทดสอบแบบเป็น 4K 4K 64 thread access time อะไรพวกนี้ผมไม่รู้นะครับ ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผมก็สนใจแต่ค่า read ค่า write ที่อันแรกเนี่ย ตามสเปคที่เขาบอกเนี่ย1,000 เมกทับ 850 ได้ 900 ได้ 851 นี่คือ speed ที่ AS SSD Benchmark วัดได้นะ ส่วน Copy จริงผมทำให้ดูไปแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยผมลองก๊อปให้ดูอีกทีนะครับก๊อปจากคอมพิวเตอร์นะครับขึ้น SSD นะครับ อันเนี้ยจะใช้ค่าในการ write ก็คือเขียนลงตัว SSD PX10 นะครับ speed เนี่ยมันจะได้ประมาณเนี่ย652 55 นะครับ อันนี้เป็นไฟล์วิดีโอและไฟล์ proxy นะครับ ผสมผสมกันนะครับ เป็นวิดีโอ 4K 30 เฟรม 420 บิตของกล้อง Panasonic Lumix S5 Mark II นะ ไฟล์ 23 กิกเนี่ยก็ใช้ประมาณ 20 กว่าวิเนี่ย เสร็จนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัดต่อวิดีโอบน SSD ลูกนี้กัน ปกติเวลาผมออกไปข้างนอกเนี่ย ผมจะพกโน้ตบุ๊กไป แต่งานเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ งานจะอยู่ในตัว SSD แบบนี้เลย เพราะว่าผมจะต้องพกไปพกมาก๊อปไปก๊อปมานะครับ กับไอคอมเครื่องใหญ่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ เปิดโปรแกรม Vegas ขึ้นมาครับ Open File ขึ้นมาครับปึ๊บ This PC เข้าไปที่ PX10 นะครับเลือกกรุ๊ป B เป็นวิดีโอ cover ขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ให้ดูคลิกขวา property นะครับวิดีโอเนี่ยคือความละเอียด 4K นะครับ 3840 x 2160 นะครับ 30 เฟรม per sec นะ เนี่ยเป็นวิดีโอที่ผมตัดต่อยาวนะครับ แต่ว่าอันนี้ตัดต่อไปแค่ช่วงแรกที่เหลือยังไม่ได้ซอยจนจบนะครับ ประมาณ 2 นาที footage ก็จะมีเรียงกันเป็นตับอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ลอง play ดูนะครับปุ๊บเนี่ยเปลี่ยน scene ไม่มีกระตุกนะ play วิดีโอ 4K นะครับ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ Preview ผมตั้งเป็น full ด้วย ก็คือตัดต่อวิดีโอแค่นี้คือสบายๆนะครับ นี่คือตัดต่อลง SSD นะ แล้วก็ระหว่างที่ Playback อยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บดู Task Manager SSD เนี่ยวิ่งแค่ 1%เท่านั้นนะครับ ไม่เยอะที่เหลือก็จะไปกินทรัพยากร CPU RAM อะไรก็ว่าไปนะครับ SD เนี่ยวิ่ง 0% 1%ขึ้นมา 100%บ้างบางครั้งเวลาอ่านไฟล์ใหม่นะครับไอตัว PX10 เนี่ยตรงนี้เห็นไหมแทบไม่วิ่งเลยนะครับ ดังนั้นตัดต่อวิดีโอบนเนี้ยสบายนะครับ ผมลองลากครอบแล้วก็ render ดู ผม render ไฟล์นะครับ Magix AVC AAC MP4 นะครับ 4K 60 เลยอ่ะ ไฟล์วิดีโอ 4K 30 นะ แต่ผม render เป็น 4K 60 เลย ลงเลือดกรุ๊ป B ลงที่ SSD ตัวนี้ ปั๊บ render ครับ ปื๊ด ช่วงระหว่าง render มันก็ใช้ทรัพยากร CPU อะไรไปนะครับ ช่วงระหว่างของ render เนี่ยฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD อะไรเนี่ยไม่วิ่งนะครับ แทบไม่วิ่งเลยเนี่ยมันจะมี speed ในการเขียนอยู่ Access Time Read Write เนี่ยตอนนี้แทบไม่ค่อยขยับนะครับ มี Write Speed นิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนเขียนเสร็จ
A few moments later.
เนี่ยตอนนี้ตอนที่มันกำลังจะ render ใกล้เสร็จนะครับ มันจะต้องเขียนลง SSD คือช่วงนี้มันประมวลผลโดยใช้ cache ของคอมพิวเตอร์ของระบบของฮาร์ดดิสก์ที่มันเหลืออะไรอยู่ก็ตามนะครับ แต่ว่าพอมัน cache อะไรเสร็จแล้วเนี่ย มันจะต้องประมวลผลรวมภาพนะครับ เพื่อบันทึก save ลงในที่ที่เราตั้งค่า save ไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะ ซึ่งมันจะมาลงที่ SSD จังหวะนี้ที่ SSD ขึ้นศูนย์อยู่เนี่ย มันน่าจะมีเด้งขึ้นมาสักจึ๊กหนึ่งนะครับ ตอนที่แบบมันเขียนเสร็จ ซึ่งตอนนี้มัน 0%อยู่ ตอนนี้ render เสร็จแล้วนะครับ เวลาเป็น 00 แล้วนะครับ อ่ะ เนี่ย เสร็จแล้ว เมื่อกี้ขึ้น 3% 5% คือแทบไม่เด้งขึ้นมาเลย ไม่เด้งขึ้นไป 100%เลย Open Folder มาก็คือเสร็จแล้ว นี่ไฟล์อยู่นี่ อยู่ใน SSD PX10 นะครับ ก็ได้วิดีโอที่ตัดต่อ render ที่ตัดสลับง่ายๆ เมื่อกี้มานะครับ งานแบบนี้ผมสามารถพกโปรเจกต์นะครับไปตัดต่อ render ที่อื่นได้สบายนะครับ ทั้งเปิดใน SSD แล้วก็ตัดต่อ render ลงในตัวนี้ได้เลย PX10 ตัวนี้ตัวจบ
คือถ้าเกิดว่าเอาไฟล์วิดีโอ 4K 60 นะครับ คลิปความยาว 1 ชั่วโมงนะครับ มาลอง render นะครับ เทียบระหว่างเขียนลงฮาร์ดดิสก์จานหมุน 7,200 รอบ กับ SSD external ของ PX10 เนี่ย เวลา render นะครับ มันจะใกล้ๆกันก็คือประมาณ 50 กว่านาทีนะ 54-58 นาทีนั่นแหละ แต่มันจะมีเวลาที่หลังจากที่โปรแกรม Vegas ประมวลผล render เสร็จอะมันใช้เวลาแป๊บหนึ่งเพื่อเขียนลงในฮาร์ดดิสก์หรือเขียนลงใน SSD มันใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ความต่างมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเขียนลงฮาร์ดดิสก์เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2 นาทีในการเขียนลง คือหลังจาก render เสร็จเนี่ยเราจะต้องรออีกประมาณ 2 นาทีนะครับ มันถึงจะรวมมาเป็นไฟล์ render เสร็จอย่างแท้ true ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น SSD ของไอ้เจ้า PX10 เนี่ย render 54 นาที render เสร็จใช่ไหม CPU ไม่ประมวลผลแล้ว มันใช้เวลาประมาณไม่เกิน 30 วินะครับ เขียนลง SSD รวมเป็นไฟล์เสร็จแล้วนะครับ คือความเร็วในการเขียนมันไวกว่ามาก การทำงานบน SSD มันก็เลยไวไปหมดเลยนะครับ ทั้งเขียนทั้งอ่านทั้งตัดต่อทั้ง render เลยนะครับ
ทีนี้ต่อไปนะครับมันปลดล็อกไฟล์วิดีโอยังไง สมมติว่าผมใช้ iPhone นะครับเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยตั้งแต่ iPhone 15 ขึ้นไปนะครับการเลือกเมนูวิดีโอนะผมหมุนมาให้ดูตั้งแบบนี้ชัดๆก่อนนะ เราเลื่อนมาที่แถบคำว่าวิดีโอเนี่ยวิดีโอปุ๊บตรงนี้เนี่ยมันจะมีความละเอียดนะเป็น HD เป็น 4K เห็นไหมแต่ตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า ProRes HDR ซึ่งขีดค่าอยู่นะครับ เราเปิดมันไม่ได้นะครับมันบอกว่าจะรองรับเฉพาะ ProRes 4K 60 ที่บันทึกลงอุปกรณ์พื้นที่จัดเก็บข้อมูลภายนอกคือ External SSD เท่านั้นนะครับ เห็นไหมตรงนี้ไม่ได้ ดังนั้นตรงนี้เราจะกดบันทึกได้เหมือนเดิมแหละ เนี่ยกดบันทึกได้ บันทึกวิดีโอได้ แต่เป็น 4K 60 แบบธรรมดานะ อันนี้ก็ได้วิดีโอ 4K 60 แบบธรรมดามา ตามที่เราตั้งค่าไว้มุมนี้ แต่ ProRes ไม่ได้วิธีการก็คือ ผมหมุนข้างนะครับ แล้วผมก็ไอ้เจ้า PX10 ตัวเนี้ย ต่อ USB เข้าไปเลย ปั๊บ ต่อไว้ วางไว้ตรงนี้ก่อน ผมกด ProRes HDR ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยขีดค่าถูกเอาออกไปได้แล้วนะครับ แล้วส่วนฝั่งนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า USB-C นี่คือต่อ USB-C แล้วก็คือเจอพอบอกว่าบันทึกเวลาได้สูงสุดก็คือ 112 นาทีนะครับ จาก SSD ตัวนี้ 4K 60 นะ ทีนี้ทุกอย่างครบพร้อมแล้วนะครับ ก็คือสามารถกดบันทึกได้อ่ะเรียบร้อย คือมันก็จะขึ้นเวลาตรงนี้ USB-C นะครับ บันทึกผ่าน SSD ได้นะครับ อันนี้คือ ProRes HDR ที่เป็น 4K 60 นะ ต้องอธิบายก่อนปกติ 4K 60 เนี่ยมันบันทึกได้ในตัว iPhone อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการไฟล์ ProRes และต้องการเป็น HDR ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะได้แค่ Full HD หรือไม่ก็เป็น frame rate ที่ต่ำลงมานะครับ แต่ ProRes 4K 60 จะต้องบันทึกผ่าน External SSD บน iPhone เท่านั้นแค่นี้เองนะครับ เนี่ยแล้วมันสะดวกนะครับ แบบเวลาผมหยุดอัดแล้วใช่ป่ะ สมมติว่าผมโบกไม้โบกมืออยู่ตรงนี้นะครับปุ๊บกดหยุดอัด เรียบร้อย ผมถอดนะครับ ถอดออกมา ปุ๊บ เอาโน้ตบุ๊กมา แล้วก็ต่อเข้าโน้ตบุ๊กเลย ปั๊บ ปุ๊บ มันก็ขึ้นไฟล์โฟลเดอร์มาเลยครับ DCIM Apple นี่ไฟล์อยู่นี่ เนี่ยเมื่อกี้ที่บันทึกไปนะครับประมาณแบบ 30 กว่าวินะครับเนี่ยที่ผมโบกไม้โบกมืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะมาในคอมเลยก็จะดูกันได้ไวๆ Copy ไวๆ ไฟล์เมื่อกี้ 40 วิก็ล่อไป 7 กิกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวไปลองดูวิธีใช้กับกล้องใหญ่กันนะครับ เจ้าตัวนี้คือ Panasonic Lumix GH6 ซึ่งเป็นกล้องวิดีโอนะครับที่ผมใช้ถ่ายงานประจำ มันจะต้องใช้ SSD External Record ถ้าเกิดว่าจะถ่าย ProRes นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ
อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมลองใช้ GH6 นะครับ มาถ่ายเจบันทึกผ่าน SSD ตั้งค่ายังไงก่อน เริ่มจากเข้ามาในเมนูเหมือนเดิมอย่างที่สอนนะครับ Setting ตรงนี้ USB SSD ตอนนี้นะครับ นี่มัน off อยู่เห็นไหม เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น on ครับ แค่นั้น Please wait ซึ่งตอนนี้ผมต่ออยู่นะ นี่อยู่ในสภาพตลกตลกอยู่ตรงนี้ <laughs> อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตั้งความละเอียดที่ผมใช้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ Record Quality ผมตั้งเป็น Apple ProRes เลยนะ เห็นไหมครับ นี่ Apple ProRes Max สุดเลย Record Quality Max สุด 5.7K 30 เฟรม 422 นะครับ 1.9 Gbps นะครับ HQ LPCM ไป แล้วก็ลองกดบันทึกเล่นดูปึ๊บ อ่ะ บันทึกได้มีกรอบสีแดงขึ้นนะครับ เรียบร้อย นี่สัญลักษณ์ขึ้น ตอนนี้บันทึกผ่าน SSD เจ้าตัว PX10 ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวไปลองถ่ายดูครับ
너처럼 만난 친구는 없어. I no need to say a word. Favorite 영화도 favorite 음식도 같아. 지금 이 노래도 춤추고 싶잖아. 어쩔 땐 너가 my stereo 였으면 좋겠다 생각해. 날 위로.
แล้วก็อีกงานหนึ่งนะครับก็คือเอาไปใช้ตัดต่อวิดีโอข้างนอกอย่างที่ผมบอกนะครับ ปกติผมจะมีโน้ตบุ๊กแบบเนี้ยตัวเล็กๆพกพาง่ายสักหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็จับพกใส่กระเป๋าไปปึ๊บไฟล์วิดีโอเนี่ยผมก็จะพกใส่ SSD ไป Copy ไฟล์จากคอมเครื่องใหญ่ แล้วก็พกเอาไปตัดข้างนอกครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวลองดูครับ อ่ะมาถึงช่วงสรุปนะครับ เป็นไงบ้างสำหรับเจ้า SP Silicon Power ตัว PX10 ตัวนี้ เล็กเบาพกง่าย ตัวนี้2เทราไบต์ผมรู้สึกว่ามันเป็นการใช้งานที่สะดวกมาก ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณจะเอาไปใช้ทำอะไรนะครับสำหรับงานแบบผมเนี่ย basic ที่สุดเลยก็คือพกงานออกไปตัดข้างนอกแบบเล็กๆ พกง่าย แล้วก็ไม่ได้ต้องห่วงอะไรมาก มันทนทานกันกระแทกได้ แล้วก็เบา อันนี้คือในงานปกติที่ผมถ่ายจากกล้องวิดีโอนะ ถ่าย dance cover แล้วก็ไปตัดต่อข้างนอก กับช่วงหลังๆเนี่ยสิ่งที่เป็นที่นิยมนะครับก็คือพวกกล้อง mirrorless เนี่ยกล้องวิดีโอที่สเปคโหดๆเนี้ยเดี๋ยวจะเริ่มมีฟีเจอร์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาความละเอียดสูงขึ้น frame rate มากขึ้นนะครับการบันทึกผ่านตัว SD card เนี่ยที่ speed มันตันอยู่แค่ UHS 2เนี่ยบางทีมันไม่พอ มันก็ต้องบันทึกผ่าน external SSD เนี่ยผมก็ไปหา rig มา แล้วก็หาอะไรมาพัน SSD เนี่ยติดกับตัว rig นะครับ แบบนี้ แล้วการบันทึกผ่าน external SSD แบบนี้ อย่างแรกคือถ้าเทียบกับราคาต่อความจุของ storage เนี่ย คือมันถูกกว่าตัว CF Express Type B แบบนี้มากนะครับไอ CF Express Type B แบบนี้ที่ผมมีเนี่ย 325 กิกนะ speed สูงก็จริงนะครับ แต่ราคาสูงมาก ตัวนี้ราคาหมื่นกว่าบาท 16,000 17,000เลยนะครับ ตอนผมซื้อมาเนี่ย ตอนนี้อาจจะลดเหลือ 12,000แต่ได้แค่ 325 กิกเองนะครับ แต่ตัว SSD แบบเนี้ยราคาแค่ 7,900 นะครับ ถ้าเกิดว่าลดลงมาก็เหลือจะประมาณ 6,300 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือต่อ SSD นะครับ แค่เนี้ย ปุ๊บลงไปจบเลย บันทึกผ่าน external SSD ได้ เปิดขึ้นมานะครับ Please wait ประมวลผลแป๊บหนึ่ง เนี่ยเข้ามาที่ GH6 เนี่ยแล้วก็ USB SSD on แค่นี้นะครับ ไม่ใช้อะไรก็ format ไป แล้วมันก็ไวมาก format ไว บันทึกไวนะครับ กดบันทึกปุ๊บ ProRes 5.7K 422 HQ 30 เฟรมนะครับ นี่ได้ไฟล์ ProRes มาใช้แล้ว แล้วก็เวลาบันทึกเสร็จเนี่ย มันก็จะไปต่อเข้ากับคอม แล้วก็ Copy ไฟล์ได้เลย ในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ CF Express Type B เนี่ย คุณถ่ายไฟล์ความละเอียดสูงเนี่ย คุณก๊อปลงคอมไม่ได้นะ โน้ตบุ๊กคุณไม่มีตัว card reader นะครับ คุณจะต้องพก card reader ที่เป็น CF Express Type B เพิ่มมาด้วยนะ ถ้าคุณต่ออยู่กับคอม คุณก็ต้องมาคอยถอดเข้าถอดออกอีก จะซื้อ 2 อันก็เครียดนะครับ CF Express Type B Reader เนี่ยราคาสูงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น External SSD ที่เป็น USB Type C แบบเนี้ย คือมันต่อเข้าคอมแล้วเจอไฟล์เลยจบเลยนะครับ เรียกว่ามันเป็นการเชื่อมต่อที่ลดรอยต่อลดขั้นตอนของงานลงไป แต่ว่าคุณอาจจะต้องไปหาตัว rig หน่อยนะ อย่างตัวเนี้ยมันบางเกินนะครับ ปกติ SSD เนี่ยของผมเนี่ยมันจะมีตัวที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้ใช่ไหมคือถ้าเป็น SSD ไซส์ใหญ่ๆอ่ะที่แบบมันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรใหญ่แบบเนี้ยผมก็ยังมีตัว rig ที่แบบเอาไว้หนีบ SSD แบบนี้ได้นะครับ เอาไว้ต่อเข้ากับ rig แบบเนี้ยแต่ตัวเนี้ยมันบางเกินเราก็เลยต้อง adapt หน่อยนะครับ <laughs> เอาฐานของ cold shoe adapter เนี่ยมานะครับ เอาตัวนี้วางให้มันพอดี แล้วก็เอา Velcro เนี่ยแบบแปะเข้าไปรัดให้มันแน่นๆหน่อยก็พอได้ เดี๋ยวในอนาคตนะครับ เดี๋ยวมันคงจะต้องทำตัวหนีบ SSD external เนี่ยที่มันเล็กกว่านี้มาแค่นั้นเอง <laughs> แล้วเวลาพกออกไปถ่ายเนี่ยก็สบายละ ผมก็ถือถ่ายแบบนี้เลย ดังนั้นไอ้เจ้า PX10 ตัวนี้นะครับ ใช้งานเบื้องต้นง่ายๆเนี่ยกับโน้ตบุ๊กตัดต่อ render ลง SSD ได้เลยพกง่าย เบา ไม่แพง มีความทนทานต่อกับกล้องที่เป็นกล้องรุ่นใหม่ๆ ที่อนุญาตให้บันทึกลง SSD ได้ ถ้าปัจจุบันมีอะไร GH6 GH7 แล้วก็อาจจะเป็นกล้อง cinema รุ่นใหญ่ๆ ของแต่ละค่ายไปนะครับ ต่อเข้า iPhone ได้เพื่อบันทึกความละเอียดสูงที่เป็น ProRes HDR ได้ 4K 60 ได้นะครับ นี่ยังไม่นับว่าถ้าคุณมี solution ของ iOS เนี่ยคุณสามารถเอางานใส่ในนี้ แล้วก็เอาไป backup ต่อใน iPad ได้นะครับ ไปตัดต่อใน iPad ก็ได้ทำงานลงในนี้เลย คุณซื้อ iPad มาคุณไม่ต้องมีขนาดที่มันใหญ่มากก็ได้นะครับ 512 กิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณค่อยซื้อขนาดเนี้ย2เทราไบต์เติมเข้าไป งานเก็บลงในนี้ อยากใช้ก็เสียบปุ๊บ มันก็เชื่อมต่อได้เลยเจอเลย iPad เจอนะครับ iPhone ก็เจอเนี่ยตอนนี้ที่กล้องบันทึกไปอยู่นะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่ามันบันทึกอยู่หรือเปล่าก็คือเนี่ยมันจะมี LED status อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมกระพริบกระพริบอยู่ก็คือบันทึกอยู่นะครับแค่นั้นเองอ่ะคลิปวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจ้าตัวนี้ใช้ง่ายไม่ยากนะครับ
ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับที่สามารถใส่กระเป๋าของคุณได้สบายเลยนะฮะ
เป็นราคาที่ถูกลงมาเยอะแล้วถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้นะครับ ออกแบบมาดีนะ ได้ดีไซน์ Red Dot Award ด้วย ทั้งสัมผัสทั้งน้ำหนักทั้งสาย USB-C ที่เขาให้มาก็คือใช้กับกล้องได้มีปัญหาอะไรเลย High Speed ด้วยนะครับ
ตอนใช้งานจริงเนี่ยความเร็วมันอาจจะมีความแตกต่างกันไปบ้างแล้วแต่ว่าคุณ Copy อะไรนะครับแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะไม่แตกต่างจากสเปคทางการมากนะครับก็คือ 1050/810 เมกต่อวิมากนักนะครับส่วนความเร็วในการ write นะครับหรือว่าความเร็วในการเขียนเนี่ยก็ประมาณ600กว่าเมกนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงสเปคนะครับ
ส่วน Read เนี่ยคืออ่านจากตัวเนี้ยลงคอมเนี่ยได้ประมาณ 900 นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงสเปคสำหรับผมคือเหลือเฟือ เพราะเป้าหมายของผมจริงๆ ก็คือเอามาต่อเข้ากล้องหรือว่าต่อเข้า iPhone เนี่ยเอาไปใช้เพื่อบันทึกไฟล์ความละเอียดสูงได้ แล้วก็ Copy วาง Copy วางเสียบ Type C จบอ่ะฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วย ใครมีคอมเมนต์อะไรทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาไล่ตอบหมด ไปแล้วทุกคนสวัสดีครับ